สวัสดีครับ อันนี้ เซิร์ฟสเก็ตนะครับ rear end kingpin หลังหลวมนะครับ น่าจะเป็นหลายคนทั้ง rear end ทั้ง EVS ผมเห็นอยู่นะ นี่ เห็นไหม มันหลวมผมยกให้ดู เวลาเล่นแล้วมันดังแก๊ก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 เนี่ย ผมก็ รื้อมาแล้วก็หาไอ้พวก กระป๋องอะไรยัดเข้าไปแล้วนะครับ พอแป๊บนึงมันก็จะโยกอีกแล้วพอเราเล่นมันก็แก๊ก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 เนี่ยครับ มันน่ารำคาญก็เลยถอดมาทั้งอันเลยนะครับ ตอนนี้คิดอยู่ว่ามีคนบอกให้เอาหยอดอีพ็อกซี่เข้าไปนะครับยึดติดหรือว่าซีเมนต์เหล็ก แต่ผมคิดว่าผมจะไปร้านท่อนะครับ คิงพินตัวนี้มันดูแล้วมันไม่น่าจะเสียง่ายนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรเกลียวคงไม่รูดถ้าเราไม่ขันแรงขนาดนั้นนะครับ ก็ จะไปให้เขาแต้มให้เลยนะครับ เนี่ยเอา อาร์กอนหรืออะไรก็แล้วแต้มบางๆติดไว้นะครับเพราะดูแล้วมันก็เหล็กหลอนมันก็หนาอยู่นะ ไม่น่าจะทะลุ นะครับ เนี่ย ไปแต้มเลย แต้มหัวมันเลย แต้มหัวคิงพินมันเลย นะครับ ก็จะดูแล้วว่า แต้มเสร็จปั๊บมันจะได้หมดปัญหาเวลาเล่นมันเวลาเราคาบอยู่แล้วไปแก๊กแก๊บแก๊บแก๊บมัน รบกวนสุขภาพจิตนะครับ แล้วมันจะทำให้ผมว่ามันจะคว้าในตรงนี้ไปเรื่อยๆรูตรงเนี้ยยิ่งหลวมเข้าไปอีก นะเนี่ยดูสิ ถอดออกมาแล้วนะใน เนี่ย อันนี้ผมว่าคนก็ถอดเป็นอยู่แล้วล่ะน็อต4ตัวนะครับ ถอดออกมาก็ออกมาอย่างนี้แหละ ครับ อันนี้ก็เป็นพวก bushing มัน โอเค เดี๋ยวไปหาร้านท่อก่อน ไม่รู้เขาทำให้หรือเปล่านะครับ เพราะบางทีงานหรือการน้อยร้านท่อเขาก็ไม่อยากจะทำนะ แต่พอดีร้านนี้พอรู้จักกันอยู่ เดี๋ยวไปขอเขาทำหน่อย นะครับแต้มหัวหน่อยนะตรงนี้ โอเค เดี๋ยวผมไปทำก่อน ไปกัน ไปหาร้านเชื่อมคิงพินกัน เดี๋ยวไปเชื่อมมันเลย ครับ
นี่ครับช่างเทพเราก็กำลังจะแก้ไขให้นะครับ เดี๋ยวตัดสั้นต่อไม่พอซื้อใหม่ครับจบ
นี่เรามาโมที่อู่รถเลยครับ <laughs> รู้จักกันนะเขาทำให้ เฟี้ยว ช่างเทพ
ผมก็ต้องทำ
นี่เรียบร้อยแล้ว
ทุกอย่างแม่งก็ต้องมี
นี่ช่างเทพ ง่ายๆสบายๆ แน่นปัก โอเคขอบคุณครับผม
ครับผมครับผมขอบคุณครับ
ครับ ก็เสร็จแล้วเรากลับมาบ้านแล้วนะครับ ก็มาดูกันเห็นไหมคราวนี้แน่นเลยนี่ โยกไม่ดังไม่หลวมไม่อะไรแล้วนะครับตอนแรกจะให้เขาเชื่อมแหละเขาบอกว่าอลูมิเนียมกับเหล็กเนี่ยมันเชื่อมแล้วมันไม่อยู่ เขาก็เลย ตี kingpin ออกมานะครับ แล้วก็ เชื่อมตรงน็อตตรง kingpin รอบๆที่มันหลวมอ่ะแล้วก็เจียให้มันคับกับรูแล้วก็ต่อเข้าไปใหม่ แน่นเลยคราวนี้นี่ นั่นเลยนะครับ ไปดูต้นคลิปได้ที่ผมโยกนะครับ เห็นไหม มันหลวมผมโยกให้ดู เวลาเล่นแล้วมันดังแก๊ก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 ดังก๊อกดังแก๊กนะครับอันนี้ไม่โยกแล้วดิ อันนี้ แน่นแล้วนะครับ เห็นเจอกันเยอะนะครับ ทั้ง EYS แล้วก็ Rare Ant นะครับ ตัว kingpin มันโยกนะครับ โอเค เดี๋ยวไปใส่กลับกัน โอเคครับ แล้วก็ มาใส่กลับได้เลยนะครับ ก็ใส่ไปตามที่ถอดมาเลยครับ ใส่น็อตเข้าไป ใส่ riser ตัวรองมันนะ เรียกให้รู้หน่อยก็ riser มันก็คือตัวรองอ่ะ อันนี้บางคนก็ไปเปลี่ยนไปยกสูงอะไรได้ตามชอบ แต่ผมว่าที่เขาให้มาของแรนตัวนี้ก็ถือว่าโอเค สำหรับผม นะครับ ล้อไม่กัดบอร์ดนะครับ แล้วก็สูงกำลังพอดี ซึ่งของเดิมก็สูงมากแล้ว อย่างของจีรีมันจะดูต่ำหน่อยบางคนก็จะไปเสริมให้สูงขึ้นนะครับ ล้อจะได้ไม่กัดบอร์ด แล้วเวลามันสูงมันก็โยก มันก็จะมีแรงโยกได้เยอะกว่า เวลาปั๊มเวลาคาร์ฟวิ่งนะครับ ขันไล่ตึงมาทีละมุมทีละมุมแล้วกันนะครับ จะได้สม่ำเสมอกัน อันนี้ก็มีทริคนิดนึงนะครับ เวลาที่จะไขให้แน่นนะครับ ควรจะไขจากตัวหลังมาตัวหน้าล็อกไว้เฉยเพราะว่าตัว grip tape มันจะได้ไม่ย่นนะครับ ถ้าเราไขข้างหน้าหมุนไปแล้วมันไอตัวน็อตมันจะ ไปบี้ grip tape ให้ย่นได้ นี่ก็ย่นหน่อยๆนะ แต่ไม่เป็นไรเราไม่ซีเรียสนะครับ อันนี้คือบอร์ดฝึก ครับ ไปให้แน่นไป ขันยางน็อตตัวเมียข้างหลังนะครับ ตัวนี้มันจะได้ไม่หมุนตามแล้วมันก็จะได้ไม่ไปบี้ตัว grip tape ย่นอาจจะดูไม่สวย นะครับ น็อตมันกันคายอยู่แล้วนะครับ มีตัวพลาสติกที่หัวน็อตกันคายไว้แล้วเราก็ขันเต็งมือ ก็โอเคแล้วครับยังไม่เจอปัญหาการคายนะตั้งแต่เล่นมาเป็นเดือนแล้ว โอเค คราวนี้ก็ประกอบกับนะครับ อันนี้พวกลูกพวกแหวนรองนะครับตัวหลังเนี่ยผมจะใช้ตัว บาเรลนะครับบาเรล ทรง กลมๆเนี่ยกับผสมกับตัว cone นะครับซึ่งของเดิมในไอ้รุ่นผมเนี่ยมันมาเป็นอย่างนี้เลย นะครับข้างหลังจะเป็น บาเรลกับ cone ข้างบนนะครับแต่ข้างหน้าจะเป็น cone cone กับ cone หรือเขาเรียกว่า double cone นะครับอันนี้ตัว pivot ก็ไหนก็ลืมไปแล้วก็เช็คความสะอาดครับเดี๋ยวใส่จาระบีเพิ่มเข้าไปนะครับที่เล่นกระดังออดแอดออดแอดออดแอดก็ ถอดมาใส่จาระบีกันได้นะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะใส่ให้แค่มันหล่อลื่นเฉยๆอันนี้ตอนได้มาครั้งแรกก็โอ้โหดังเลยนะครับ ก็ต้องโดนจาระบีเข้าไปนะครับ ก็ประกอบกลับไปเลยครับอันนี้ตัว pivot ผมก็จะเอาจาระบี ผมก็ใช้ super lube นะครับ super lube หาได้ตามโฮมโปร นะครับ ไม่ต้อง เนี่ยทาบางๆพอครับอันนี้ทาที่ถ้วย pivot ข้างนอก นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ อันนี้ตัวแหวนผมทาบางๆแหวนล่างตัวใหญ่ ทาบางๆนิดนึงนะครับ กับระหว่างที่มันอยู่กับตัวนี้นี่ ดูนี่ดูไงโอ้โหภูมิใจแน่นจัดนะครับ อันนี้ก็ตัว bushing ที่เป็นทรงบาเรล เราก็ ทาบางๆนะครับทาเยอะมันจะจับฝุ่นแทนนะครับ ต่อไปก็ตัว truck นะครับนี่เช็ดซะหน่อย เดี๋ยวผมจะทาตรงนี้ ตรงที่ตัวที่แหย่เข้าไปใน pivot นะครับ เพื่อให้มันไม่มีเสียง ทาเข้าไปนะครับเดี๋ยวมันก็จะเข้าไปอยู่ข้างใน นะครับทาบางๆพอ ชูเพิ่มหน่อย เช็ดซะหน่อย ใส่กลับเข้าไปครับ เอ้ยลืม นี่ตัวโคนข้างบนนี่ก็ต้องทาหน่อย ไอตัว bushing ข้างบนเนี่ย ใช้มือไปเลยเปิดเดี๋ยวค่อยล้างเอานะครับนี่ ต่อไปก็ตัวนี้เห็นไหมตัวโคน อันนี้ไม่รู้ความแข็งมันนะน่าจะสัก90 กว่าแหละนะครับ อุ้ยทำอะไรก็ร่วง นี่คือผ่านการใช้งานมาสักระยะก็ยังโอเคอยู่ ใส่เข้าไป อย่าเพิ่งใส่ซิใส่ ซิลิโคนก่อน ใส่เข้าไปครับ อันนี้ก็แหวน ตัวแหวน แหวนไม่เท่ากันนะแหวนล่างจะใหญ่สำหรับตัวบาเรลนะครับตัวโคนก็จะเล็กกว่านะครับ ใส่เข้าไป อันนี้ก็ คนที่ต่อให้ตัวคนที่ตัวคิงพินไม่หลวมก็ถอดออกมาได้นะครับถอดออกมาใส่เช็ดแล้วก็ใส่จาระบีเข้าไปได้นะครับ ผมก็ขันผมไม่ชอบหลังเลี้ยวมากๆนะครับผมเน้นออกแรงปั๊มผมก็จะขันให้มันตึงหน่อย อันนี้ก็ต้อง skate tool ที่ต้องพกไปนะเผื่อเวลา feeling อันไหนอยากจะเปลี่ยนอยากจะอะไรก็ได้ นะครับ ผมประมาณนี้ นี่ตอนนี้เป็นไง นี่ เรียบร้อยแน่นๆเลยไม่ดังแล้วของเดิมเนี่ยก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กยกแค่นี้ก็ดังแล้วนะครับนี่แน่นๆเลย โอเค เรียบร้อยครับนี่ การ ซ่อมเจ้าคิงพินนะครับให้แน่นแล้วก็แถมท้ายด้วยการทาจาระบี bushing นะครับในข้างหน้าผมก็ เมื่อวานก็ทำไปแล้วนะครับ จาระบีข้างหน้าโอเค เรียบร้อยครับนี่ใครมีแลแอนก็ ทำกันได้ใครที่คิงพินหลวมนะครับก็ทำตามผมได้นะครับไปหาร้านท่อดูถ้าเขาทำให้นะครับถ้าไม่งั้นก็ต้องหาบางคนเขาก็ใช้อีพ็อกซี่ยัดเข้าไปนะครับแต่พอดีร้านท่อผมรู้จักกันก็ไปขอก็ทำมา โอเคครับขอบคุณที่รับชมครับถ้าชอบคลิปนี้ประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับติดตามคลิปต่อไปนะอย่าลืมนะแก่อยากเซิร์ฟต้องมาแล้ว
เอ้าไอ้ด้าหายไปไหนเนี่ย
ว้า
โอ้โหเอ้าปิดเทปก่อนเร็ว
อย่าลืมส่งข่าวกดไลค์กดแชร์ให้ด้าจ๋าแชนแนลด้วยนะบ๊ายบายหมา My name is Aida.